ซาบีน่า Invisible Wire ราไร้โครงทรงดีเหมือนมีโครงพร้อมแล้วที่ซาบีน่าทุกสาขา
ทำตามแผนเดิมโรสิตามันยังไม่ได้บอกอะไรคุณพี่ แต่ว่าครั้งนี้ห้ามพลาดเป็นอันขาด
ให้ผมได้ทำในสิ่งที่รัก
เพื่อค้นพบพรสวรรค์
แล้วเสริมด้วย เอส ยี่สิบหก Gold Progress ที่มีสฟิงโกไมอีลิน
พัฒนาสิ่งที่รักให้เป็น
เอส ยี่สิบหก Gold Progress
กลับละต้องไปย้อมผมที่ร้านอีกทำเองที่บ้านก็ได้ด้วยโอเคเฮอร์เบิลแค่ สิบห้า นาทีเองใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุนปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
ปิดผมขาวง่ายๆไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
การฝึกไปห้องน้ำเองช่วยป้องกันการติดเตียงแต่ก่อนเปลี่ยนผ้าอ้อมบนเตียงพอดีขึ้นฝึกไปห้องน้ำเองไลฟ์ลี่กางเกงซึมซับมากยืดหยุ่นสองเท่าใส่เองง่ายป้องกันการรั่วซึมไลฟ์ลี่กางเกงซึมซับมาก
ใช้เทพไทยแล้วรู้สึกยังไงครับ
ปากสะอาดครับ
สะอาดสดชื่นสะอาดทั่วทั้งช่องปาก
สะอาดแบบที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน
ก็สะอาดแบบเทพไทยไงครับ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
พ่อคะ
เราต้องเหม็นแน่เลยอ้าวก็ยังหอมอยู่นี่นะ เทคโนโลยีความสดชื่นติดทนนานของดาวนี่เสื้อผ้าหอมนานแม้เหงื่อออกมากใหม่ดาวนี่หอมติดทนนานพร้อมสูตรแอนตี้แบคทีเรีย
ผิวใสไม่พอต้องกระจ่างใสดุจคริสตัลใหม่ L'Oreal Revitalift Crystal เปลี่ยนพลังเพื่อผิวดูกระจ่างใสและสารสกัดเซนเทล่าซึมซาบสู่ผิวล้ำลึกผิวดูกระจ่างใสดุจคริสตัลใหม่ใช้แล้วรักเลยลองสิ Revitalift Crystal Micro Essence
ความสนุกสัปดาห์นี้เตรียมพบกับการแข่งขันสุดดุเดือด
แล้วครับผม ลงมาวินาทีสุดท้ายมาดีเลยฮะมั่นใจเลยมั่นใจคำตอบที่มันถูกมันทำไมผิดผิด มันถูกฮะ
พร้อมเปิดบ้านขนตู้เสื้อผ้าของเหล่าคู่รักดาราคนดัง
Dress My Love ชุดนี้พี่จัดให้
โดอยาก reuse ชุดแต่งงานอะ
อยากได้แบบฮิปสเตอร์อะ
ฮิปสเตอร์
และภารกิจแฟชั่นที่คุณไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน
ถ้าเมียผมใส่อย่างนี้คอจะหายไปเลยไหมเนี่ย
ชุดไหนจะปังชุดไหนจะพังติดตามได้ใน Dress My Love ชุดนี้พี่จัดให้สี่กรกฎาคมนี้ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่องสามกดสามสิบสาม
ผ้าผืนนี้สวยจริงๆฝีมือคนปักช่างประณีตที่มีที่ติ
แกรู้ไหมว่าผ้าผืนนี้
ถ้าต้องคำสาปมันจะทำลายแก
เพียงเพราะว่าเราไม่ได้อยู่ชนชั้นเดียวกับพวกเขาเราเหมือนกันมากไหมพิมพ์เจ้าต้องช่วยข้าแก้แค้นพวกมัน
เขาคงคิดว่าผ้าห่มไหมปักทองผืนนั้นอยู่กับไหมเขาเลยตามมาเอาคืนนะคะ
เจ้าจงใช้ความสาวของเจ้ายั่วยวนให้มันหลงไหล
อย่าบอกว่าคุณจะ
ละครดังข้ามเวลาสาปภูษาเริ่ม ยี่สิบห้า มิถุนายนนี้ทางช่อง สาม กด สามสิบสาม
Oasis เจลหอมสู่บรรยากาศผ่อนคลาย
สบาย
แถมยังไล่ยุงได้ Oasis มาถึงไทยแล้ว
คนไทยค้นหาทางออกผมเสียกว่า เจ็ดหมื่น ครั้งต่อเดือนสำหรับชมคำตอบอยู่ที่
L'Oreal Total Repair ไฟว์ Shampoo ด้วยพลังไมโครเซรามายช่วยฟื้นบำรุงผมเสีย
ผมสวยดูแข็งแรงเช็คผมหอมยาวนานเช็ค
คำตอบที่ใช่ L'Oreal Total Repair ไฟว์ Shampoo
บำรุงให้ตาย หน้าก็ยังหมอง
นามูไลฟ์จาก Snail White สูตร Anti Pollution ช่วยปกป้องจากวงจรผิวหมองคล้ำใน เจ็ด วัน
Whitening Cream ที่ดีที่สุดของย่า
นามูไลฟ์ Whitening Anti Pollution ใหม่แบบซอง สามสิบเก้า บาทที่ เซเว่น อีเลฟเว่น
ใหม่ Parodontax Herbal Fresh ยาสีฟันที่ช่วยลดคราบพลักสะสม สาเหตุหนึ่งของเลือดออกขณะแปรงฟัน เพราะเลือดออกขณะแปรงฟันอาจเป็นสัญญาณของปัญหาสุขภาพเหงือก ซึ่งอาจก่อให้เกิดปัญหาอื่นๆตามมาทั้งกลิ่นปากเหงือกร่น และอาจนำไปสู่การสูญเสียฟันในที่สุด ช่วยจัดการปัญหาสุขภาพเหงือกด้วยยาสีฟัน Parodontax Herbal Fresh ใหม่ รสชาติดีจากสารสกัดสมุนไพรขิงสะระแหน่และบีบามให้ลมหายใจหอมสดชื่นพร้อมพลังสี่เท่าช่วยจัดการคราบพลักอย่างมีประสิทธิภาพช่วยลดสาเหตุหนึ่งของเลือดออกขณะแปรงฟันลองเลย Parodontax Herbal Fresh
อยากจะรู้ว่าเธอมีใจกันบ้างไหม
ยันฮีวิตามินวอเตอร์ดื่มดีมีวิตามินเครื่องดื่มประจำบ้าน
ท่าทางท่านนายพลดูจะไม่เชื่อที่ฉันพูดสักเท่า